และนี่คือรายการมิตรสหาย IT กลายเป็นคู่สุดฮอตในตอนนี้เลยคุณผู้ชมสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE กับ iPhone 12 คุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าขั้วอำนาจของทั้งสองฝั่งนั้นต่อสู้กันมาอย่างยาวนานคุณผู้ชม และเป็นเบอร์หนึ่งของทั้งสองฝั่ง จะพูดว่า iPhone เป็นเบอร์หนึ่งก็ไม่ได้เพราะมีอยู่คนเดียวเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคุณผู้ชมมีคนถามเข้ามาเยอะก็แล้วกันว่าพี่ครับถ้าผมมีงบประมาณที่เท่ากันเนี่ยผมควรจะซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Fan Edition FE นั่นเอง หรือ iPhone 12 ดี วันนี้มาเจาะลึกกันค่ะค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา จริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมทั้งสองตัวนี้เนี่ยเราก็จะพูดกันแทบตลอดว่าสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆก็คือเรื่องของระบบนั่นเองคุณผู้ชมระบบของทั้งสองฝั่งนั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า Android สมัยนี้เนี่ยมันเร็วกระชากใจมากมันไม่ได้แบบว่าช้าเหมือนที่คุณผู้ชมคิดเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะมันคนละเรื่องกันเลยนะถ้าพูดถึงเรื่อง โอ เอส เนี่ยก็แทบจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆว่าใครชอบแนวไหนอะไรยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกทีหลังตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องแรกก่อนเรื่องการออกแบบก็แล้วกันเนาะสำหรับงานออกแบบนะคุณผู้ชมตัวของ iPhone 12 เนี่ยรวมถึงตัว สิบสอง mini เองก็ตามแต่เนี่ยก็ออกแบบมาด้วยด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกส่วนทาง Samsung S ยี่สิบ Fan Edition หรือ FE เนี่ยก็ใช้ตัวของ Reinforced Polycarbonate นะคะหรือว่าเป็นตัวของพลาสติกยืดหยุ่นได้ที่มีคุณภาพสูงมากนั่นเองซึ่งน่าจะให้เราเปรียบเทียบกันถึงวัสดุด้านหลังเนี่ยนาดุก็ยังรู้สึกว่ากระจกก็จะให้ความหรูหราที่มากกว่าอยู่ดีนะคะและทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของการออกแบบชัดเจนมากเรียกว่ามันแตกต่างกันแบบว่าสิ้นเชิงเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันสำหรับ iPhone 12 เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ารูปร่างของเขาเนี่ยจะไปยึดมากับ iPhone สี่ iPhone ห้า ซึ่งเราจะเห็นว่ามีความเหลี่ยมเยอะและสีเนี่ยที่มีให้เลือกก็จะมีสีดำสีขาวสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นสีของทาง iPhone 12 ส่วนทางหน้าของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Fan Edition นั้นก็จะมีสีเขียวสีน้ำเงินสีชมพูสีแดงสีส้มแล้วก็สีขาวนั่นเองถ้าจะให้พูดถึงเรื่องสีนี่ก็ต้องบอกว่าสีของทาง Samsung นั้นมีให้เลือกเยอะกว่าหนึ่งสีที่ทางตัวของ iPhone ไม่มีชัดๆเลยก็คือสีชมพูก็จะเห็นว่า Samsung นั้นจะมีทั้งหมดหกสีให้เราเลือกนะคะส่วน iPhone นั้นจะมีทั้งหมดห้าสีให้เลือกโดยสีที่เป็นฮีโร่หรือว่าสีที่เป็นตัวเหมือนตัวชูโรงจริงๆเนี่ยถ้าเป็นหน้าของ iPhone เนี่ยก็คงไม่พ้นสีน้ำเงินนะคุณผู้ชมน่าจะชัดเจนมากที่จะเป็นตัวชูโรงในรอบนี้รวมถึงสีแดงด้วยส่วนทางหน้าของ Samsung เนี่ยรอบนี้สีที่มาเป็นกระแสเลยก็คือ Cloud Lavender นะคะสีชมพูอมม่วงๆนิดนึง Cloud Lavender แล้วก็สีน้ำเงินเองเนี่ยก็เหมือนกับทาง iPhone ด้วยมีเหมือนกันคุณผู้ชม Samsung ก็มีสีน้ำเงิน iPhone ก็มีสีน้ำเงินแล้วก็ มีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีที่เป็นตัวฮีโร่เหมือนกันก็คือตัวสีส้มที่ออกส้มส้มทองทองนิดหนึ่งนั่นเองเนาะโดยทั้งสองตัวนี้น่าจะบอกว่าไหนสวยกว่ากันเนี่ยนดุก็พูดยากมากนะเพราะมันต้องแล้วแต่คนชอบจริงๆนะอันนี้คุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจแล้วบอกนดุหน่อยละกันว่าเราชอบตัวการออกแบบแบบไหนมากกว่ากันมาดูข้างหน้ากัน ด้านหน้านะคะคุณผู้ชมตัวของ iPhone นั้นจะเลือกใช้กระจกที่มีการแทรกนะคะอนุภาคของเซรามิกเข้าไปในกระจก เรียกว่า Ceramic Shield นั่นเอง ซึ่งทาง Apple นั้นบอกไว้ว่า Ceramic Shield ตัวนี้เนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่ากระจกปกติเนี่ยอยู่ที่ สี่ เท่า ส่วนทางด้านของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Fan Edition รุ่น ห้าจี เหมือนกันเนี่ยก็จะใช้ตัวของ Gorilla Glass มาไว้ด้านหน้านั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าดูความแข็งแรงความทนทานเรื่องวัสดุเนี่ยดูเหมือน iPhone จะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่านั่นเอง อันนี้มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าถามว่าในส่วนกว่ากันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่รสนิยม แต่ถ้าจะให้นดุดเลือกนะนดุดก็ยังแอบแอบชอบความเหลี่ยมๆของ iPhone แต่ในขณะเดียวกันนดุดก็ชอบความน่ารักน่ารักของ Samsung เหมือนกัน อันนี้คุณผู้ชมก็ลองเลือกดูเนาะ เรื่องต่อมาคือเรื่องสำคัญของสมาร์ทโฟนคุณผู้ชมว่ามันคือมันสมองเลย นี่คือ ซี พี ยู นั่นเอง ซี พี ยู รอบนี้เนี่ยทางด้านของ Samsung นั้นก็เอาตัวที่ดีที่สุดของทางฝั่ง Android มาต่อสู้นะคุณผู้ชมก็คือตัวของ Snapdragon แปดหกห้า ส่วนทาง Apple เนี่ยเลือกใช้ทางด้านของ Apple เอ สิบสี่ Bionic ที่มีสถาปัตยกรรมเนี่ยอยู่ที่ ห้า นาโนเมตร ทั้งสองตัวเนี่ยโอเคเป็นเอกฉันท์โดย เอ สิบสี่ น่าจะมีความแรงกว่าอยู่แล้วนะโดยธรรมชาติของเขา แต่ว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของระบบที่แตกต่างกัน คือทาง Samsung เนี่ยใช้ Android ส่วนทางหน้าของ iPhone เนี่ยเขาใช้ iOS iOS กับ Android คือตอนนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า Apple A Bionic เนี่ยมันทำงานเฉพาะบน iOS เท่านั้น แล้วมันก็ไหลลื่นปื๊ดๆมากๆเลย อันเนี้ยต้องให้เขาจริงๆ ในเรื่องของความแรง แต่ในขณะเดียวกันที่ผ่านมาตลอดเนี่ย iPhone ก็ยังมีปัญหาเรื่องของความร้อนอยู่ ซึ่งตอนในขณะที่เราพูดอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า เอ สิบสี่ Bionic จะร้อนหรือเพราะปกติมันก็จะค่อนข้างร้อน คือเล่นทั่วไปอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าทาง iPhone หลายๆคนก็ยังบ่นอยู่ว่ามันมีความร้อนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นตรงนี้เราต้องมารอลุ้นกันว่า เอ สิบสี่ จะยังร้อนเหมือนเดิมหรือเปล่าในวันที่เราได้เครื่อง ส่วนทางด้านของ Samsung นั้นเลือกใช้ Snapdragon แปดหกห้า ความร้อนมีไหม มี และเทียบกัน Gaming Phone ของทาง Android เนี่ยใช้ แปดหกห้า Plus ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นหลายครั้งแล้วว่า แปดหกห้า Plus จะค่อนข้างมีความร้อนมากกว่า แปดหกห้า อยู่นดุดว่าเยอะเหมือนกันนะ ดังนั้นการที่ Samsung เลือกใช้ แปดหกห้า รอบนี้ และนดุดก็ได้ทดสอบตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Fan Edition ไปแล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ถ้าเปรียบเทียบกันในระยะยาวเวลาเล่นเกม iPhone อาจจะลื่นกว่า แต่คิดว่าตัวของแบตเตอรี่ตัวของความร้อนเนี่ยน่าจะยังเป็นรอง Samsung ในตรงส่วนนี้มากกว่ากัน คุณผู้ชมก็ลองเลือกกันดูว่าอยากจะได้แบบแนวไหนมากกว่ากัน เพราะเราบอกแล้วว่าระบบ Android กับ iOS เนี่ยมันชัดเจนมาก ดังนั้นมันมีจุดขายแล้วก็มีรูปแบบที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราอยากได้ Android เพราะอะไร หรือว่าเราอยากได้ iOS เพราะอะไร คุณผู้ชมต้องเลือกจากระบบให้ได้ คือเลือกระบบได้ปุ๊บ มันจบเลยนะคำถามเนี้ยมาต่อในเรื่องจอภาพบ้างคุณผู้ชมรอบนี้เนี่ยทางหน้าของ iPhone 12 ก็แก้เกมมาได้สวยเหมือนกัน หลังจากที่โดนด่ากันไประงมในช่วงปีที่ผ่านมาว่าจอ Liquid Retina แอล ซี ดี ของคุณนั้นอาจจะไม่ได้แย่ อาจจะเป็น แอล ซี ดี ที่ดีที่สุด แต่ไม่มีทางที่จะไปทำสีสู้พวกจอกลุ่มของ โอ แอล อี ดี ได้ รอบนี้ทางหน้าของ iPhone ก็แก้เกมมาคุณผู้ชมโดยการใส่จอแบบ โอ แอล อี ดี มา ชื่อจอเขาก็คือ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นั่นเอง เป็นจอที่มี Contrast Ratio เนี่ยที่ สอง ล้านต่อหนึ่งนั่นเอง ส่วนหน้า Samsung นั้นเลือกใช้จอแบบ Infinity O Super AMOLED นะคุณผู้ชมขนาดจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะในขณะที่ iPhone เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และความละเอียดนะคะของตัวจอภาพของ iPhone เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ แอล ซี ดี แล้วก็ยังเป็นจอ เอช ดี โอ้โหโดนกระแสกันไปเยอะมาก แต่รอบนี้เนี่ยทางหน้าของ iPhone เองก็ขยับมาใช้ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus แล้วเหมือนกันนะ ส่วนทางหน้าของ Samsung เนี่ยก็เป็นจอแบบ Full เอช ดี Plus เช่นกันนะคุณผู้ชม ทั้งสองตัวเนี่ยอยู่บนพื้นฐานคล้ายๆกันก็คือ โอ แอล อี ดี สามารถแสดงผลสีดำได้สนิท แล้วก็แสดงสีสันได้โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เห็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ จริงๆ พร้อมๆกัน ดังนั้นเราก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่าอันไหนสีจอจะสวยกว่ากัน แต่ที่เราตอบได้เลยว่า Samsung จะดีกว่าแน่ๆ ก็คือตัวของ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัวของ touch sampling rate ที่ดีกว่า Android ทั่วๆไปมากๆเลย ประเด็นก็คือว่า iPhone เนี่ยก็เป็นโทรศัพท์ที่มี touch screen ค่อนข้างดีมากอยู่แล้วทุกคนก็ทราบ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย Samsung แกก็แก้โจทย์ตรงนี้มาดีเหมือนกัน refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์ในการปัดไปปัดมาที่ลื่นไหลมากกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ อย่างแน่นอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้ iPhone 12 รุ่นใหม่เนี่ยกำลังโดนจี้อย่างหนักเลยคุณผู้ชมว่า โอ้พัฒนาจอขึ้นมา แต่ทำไมไม่ใส่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มาทำไมไม่ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มา Android ยังทำได้เลย บ้างก็ว่า เฮ้ย คอนเทนต์ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มันยังไม่ค่อยมี หรือบางคนก็บอกว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ไปทำไมเปลืองแบตอะไรก็ว่ากันไป ดังนั้นรอบนี้เนี่ยเราดูคิดว่าการที่คนเนี่ยเริ่มบ่นๆนิดนึงว่าตัว สิบสอง เนี่ยไม่ได้เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยก็พอจะมีเหตุผลอยู่บ้าง แต่ได้ดูเนี่ยกลับรู้สึกว่า สิบสอง ไม่ได้เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ยังไม่เท่าไหร่ แต่ตัวแพงกว่านั้นตัว สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max เองก็ยังอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ อยู่ดี ดังนั้นก็เลยมองว่าค่อนข้างจะดูน่าเสียดายสำหรับทาง iPhone ในจุดนี้ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้จอ refresh rate เยอะๆมาแล้วเนี่ย คุณผู้ชมจะรู้เลยว่ากลับไปมองจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนเดิมเนี่ย จะรู้สึกว่ามันไม่ smooth เท่าแล้วนะ เออ ต้องลองดูของจริงนะ แล้วรอบนี้เนี่ยได้ดูว่ามันแลกกันไป ได้ดูคิดว่าสีสันจอของทาง iPhone รอบนี้น่าจะทำมาได้ดี แต่ถ้าเรื่องของความลื่นไหลเนียนตาเนี่ยก็เลยคิดว่า Samsung น่าจะทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอน ตรงนี้ก็แลกกันไปคนละหมัดละกันเนาะ ต่อมาเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพนั่นเองนะคุณผู้ชม รอบนี้เนี่ยทางด้านของ Samsung นั้นใส่ตัวกล้องมาทั้งหมด สาม ตัวคุณผู้ชม ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์ wide สิบสอง ล้านพิกเซลนะคุณผู้ชมมี โอ ไอ เอส กันสั่น แล้วก็ใช้ Dual Pixel ด้วยนะ ตัว Ultra Wide สิบสอง ล้านเช่นกัน แล้วก็ Telephoto นั้นจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล และมี โอ ไอ เอส กันสั่น ในขณะที่ iPhone นั้นจะมีกล้องหลังอยู่ สอง ตัวเท่านั้นเองก็คือกล้องเลนส์ wide สิบสอง ล้าน Ultra Wide สิบสอง ล้าน และก็มีการเคลมว่าเขาสามารถเปิดโหมดกลางคืนได้ทั้งเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ธรรมดานั่นเองโดยรวมตัวกล้องรอบนี้ iPhone เองก็ดูจะใส่ใจเรื่องกล้องที่จะพัฒนาขึ้นไปเป็นโหมดมืออาชีพมากขึ้น ในระดับสี Dolby Vision ได้ ก็คือสีสันดีงาม แต่ Samsung เองเนี่ยก็มีโหมด Pro Video นะคุณผู้ชม หรือว่าโหมดการถ่ายวิดีโอระดับ Professional มาสองตัวนี้เนี่ยความแตกต่างกันนิดหนึ่งคือ iPhone อาจจะง่ายกว่า เพราะ iPhone เป็นมือถือที่มีกล้องแบบประมาณว่าฉันกดๆเอาตึ๊ดๆๆไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมาก แต่ Samsung เนี่ยถ้าคุณปรับเป็นเนี่ยคุณก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีเช่นกัน ตรงนี้ก็เลยมองว่าโอเค Samsung อาจจะทำได้ดี แต่ในขณะเดียวกันตัวการปรับตั้งค่าต่างๆ ที่อาจจะต้องมีความรู้นิดนึงเนี่ยอาจจะทำให้การใช้งานมันดูยากทาง iPhone เล็กน้อยเท่านั้นเอง โดยคุณภาพ สอง ตัวนี้เนี่ยณดุจยังไม่ทราบว่าอันไหนจะดีกว่ากันขนาดไหน เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้จับ iPhone 12 นะนั้นจะใช้คำว่ารีวิวภาพถ่ายแล้วก็คงจะไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ Samsung ค่อนข้างจะโดดเด่นมาตลอดก็คือเรื่องของสีสันภาพถ่าย แล้วก็สีสันของงานวิดีโอที่ทำได้ดีเหมือนกันน่าจะยืนหนึ่งฝั่ง Android อยู่แล้วเรื่องงานวิดีโอของทาง Samsung ตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้เลือกเลยณดุจก็มองว่าถ้าเป็นงานวิดีโอนดุจยังมองว่าอาจจะทำให้ตัว iPhone ดูน่าสนใจไม่น้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาพนิ่งทางด้าน Samsung เนี่ยจะมีเลนส์ทั้งหมด สาม ตัว ตัว telephoto ของทาง Samsung เนี่ยที่มีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเวลาซูมเข้าไปแล้ว อาจจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่าอะไรยังไงต้องรอดูกันตรงกล้องตรงนี้มันรีวิวยากคุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องเห็นของจริงก่อนถึงจะสามารถทำได้ยังไงเดี๋ยวรอดูรีวิวนิดนึงก็แล้วกันเนาะจะได้เกิดว่าเป็นกล้องหน้าล่ะคุณผู้ชม Samsung นั้นใส่มาให้ที่ สามสิบสอง ล้านในขณะที่ iPhone นั้นใส่กล้องหน้ามาเพียงแค่ สิบสอง ล้าน ซึ่งเป็นกล้องหน้าตัวเดียวกันเลยกับ iPhone สิบเอ็ด ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่ แต่ถามว่าถ้าภาพนิ่งเนี่ยถ่ายยังไงก็ไม่มีทางคมเท่า สามสิบสอง ล้านอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ความสว่างอันนี้ทำได้ดีนะ iPhone เนี่ยเป็นมือถือที่ทำได้ดีมาก แล้วก็เวลาใช้คู่กับแอปพลิเคชัน Third Party หรือว่าแอปที่เราโหลดเพิ่มมาเนี่ยทำได้ดีเลยเพราะ iPhone เป็นกล้องที่เก็บแสงได้สวยมากแต่ในขณะเดียวกันนะดุจก็คิดว่าถ้าพูดถึงความละเอียดถึง สามสิบสอง ล้านกับ สิบสอง ล้านเนี่ยคือถ้าเอามาถ่ายแล้วมาวัดกันเนี่ยยังไงความคมมันก็แตกต่างกัน ตัว skin tone ของ Samsung เองก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกันเนาะดังนั้นตรงนี้ก็ถ้าจากประสบการณ์ที่ดุจเคยใช้ iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ตัว เอส อี สองพันยี่สิบ มาสักพักหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือถ้าถ่ายด้วยแอป Third Party ทั้งคู่เนี่ยก็คือสมมติแอป Make Up Plus เหมือนกันสมมตินะใช้เหมือนกันเลยเป๊ะตั้งค่าเท่ากันเป๊ะแล้วคุณถ่ายโพะๆเข้าไปเนี่ยนดุจว่า Samsung สวยกว่า แต่ว่า iPhone ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะ อันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละว่าจะใช้งานกล้องหน้าเยอะขนาดไหนในขณะที่ตัวของ iPhone นั้นก็จะมีการอัดวิดีโอท่านผู้ชมตัวกล้องหน้าเนี่ยก็อัดได้ในระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นเหมือนกันของทางกล้อง True Depth ของทาง iPhone ที่ใส่เอาไว้ใน iPhone 12 นะสำหรับเรื่องแบตเตอรี่นะคะคุณผู้ชมทางหน้าของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ FE เนี่ยให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์คุณผู้ชม ในขณะที่ iPhone ตอนนี้เขาไม่เคยระบุอยู่แล้ว iPhone เนี่ยไม่เคยระบุตัวของ spec แบตเตอรี่อยู่แล้วนะ แต่ว่าเราไป search มาได้ว่าน่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณประมาณนะคะ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งนะ อย่าไปมองว่าเอ๊ะมันน้อยอะไรอย่างนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคงเห็นแล้วว่าคนที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด มาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแบตอึดถึกทนมาก แบตอาจจะไม่ได้มีจำนวนเยอะแยะอะไร แต่แบตอึดถึกทนมาก เขาจัดสรรพลังงานได้ดี แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเอ่อซัมซุงเนี่ยให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์อันนี้ก็โอเค ถือว่าเยอะในระดับ Android เหมือนกันนะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นระดับ flagship ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นี่แหละค่ะ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้ ถ้าเป็นมือถือระดับกลางเนี่ย Android จะใส่ ห้าพัน มา ห้าพัน หกพัน นะ ประมาณนี้จะเป็นแบบ pattern ประมาณนี้ เพราะว่ามือถือระดับ flagship ส่วนใหญ่มันจะต้องบางนิดนึงเนาะเขาจะใส่มาประมาณนี้แหละ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ในขณะที่ตัวรองรับชาร์จเนี่ยก็จะรองรับชาร์จเร็วเนี่ยทาง Samsung เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ส่วนทาง iPhone เนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ แล้วก็พอร์ตทางหน้าของ Samsung เนี่ยใช้พอร์ต Type C เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ซึ่ง Type C เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยรองรับตัวของ พี ดี หรือว่า Power Delivery ด้วยก็คือชาร์จเร็วนะพูดกันง่ายๆเป็นชาร์จเร็ว แล้วก็ที่สำคัญมันสามารถเสียบ Type C แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อที่จะ stream ออกทีวีได้เลยดังนั้นใครอยากเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นแฟน Android จริงจริงๆเนี่ยตัว เอส ยี่สิบ FE เนี่ยสามารถทำแบบนั้นได้เลยนะ ในขณะที่ iPhone เนี่ยยังใช้พอร์ต Lightning อยู่ แล้วการที่รอบนี้เนี่ย iPhone ไม่แถมตัวหัวชาร์จมาให้ แล้วอันนี้จังคุณผู้ชม สายที่แถมมาให้เนี่ยเป็น Type C กับ Lightning ก็คือ Lightning เสียบเข้า iPhone อีกข้างหนึ่งเป็นหัว Type C คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะว่าหัวที่บ้านเราเนี่ยไอหัวตรงปลั๊กเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็น Type C หรอก ส่วนใหญ่จะเป็น Type ปกติ Type A กัน ดังนั้นตรงเนี้ยก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนหยิบมาพูดเหมือนกันว่า อ้าว ถ้าเกิดว่าผมอยากจะย้ายไปใช้ iPhone ล่ะ ผมก็ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ใหม่ใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ ตาแดน แต่ถามว่าอะแดปเตอร์มันแพงเวอร์ไหมก็คุยคุยกันอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท อาจจะมีของ third party อันอื่นมาที่เป็นคนที่แบบทำออกมาเป็นที่ชาร์จของเขาเองอะไรเงี้ย ยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้ถูกกว่านั้นหรืออะไรก็ว่ากันไป ซึ่งตรงนี้มีคนมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะช่วยโลกร้อนจริงๆเนี่ยทำไมคุณไม่เปลี่ยนพอร์ตเป็น Type C ไปล่ะ จะได้จบ เออ อันนี้ก็มันมีเหตุผลอยู่นะ ก็น่าจะเป็น Type C จริงๆนะตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วว่าจะรับในส่วนนี้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะย้ายจาก Android ไปเป็น iOS เนี่ย ก็ต้องซื้อหัวชาร์จเพิ่มแน่นอน เพราะว่าหัวส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เป็น Type C ส่วนใหญ่ตอนนี้นะ นอกจากนั้นนะคะ ทั้ง สอง รุ่นทั้ง iPhone แล้วก็ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ FE ยังรองรับตัวของ Wireless Charging หรือว่าการชาร์จไร้สายโดยที่ทาง iPhone บอกเหลือเกินว่าเออเราชาร์จเร็วขึ้นแล้ว แต่ว่านดุก็ไปสืบมาแล้วว่ามันคือชาร์จเร็วแบบไร้สายที่ สิบห้า วัตต์ซึ่งตรงนี้ Samsung ก็เป็น สิบห้า วัตต์เท่ากัน รวมถึง Samsung ยังมีฟีเจอร์ที่สามารถใช้ Wireless Power Share หรือว่า การทำตัวเองให้กลายเป็นแท่นชาร์จไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่นๆนั่นเองนะคุณผู้ชมตอนนี้นะดูไม่มีเครื่องนะเครื่องที่พี่เจนพามๆนั่นก็คือเรื่องราวของการชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่นั่นเองเนาะคราวนี้มาพูดถึงระบบ Android กับ iOS คุณผู้ชมณดุจเนี่ยให้คำนิยามเอาไว้ในตอนที่ทำ Note สิบ versus iPhone สิบเอ็ด Pro Max ว่า Android เนี่ยมันเหมือนกับ บ้าน ที่มีอิสระมากคุณผู้ชม คือข้างในมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากสักเท่าไหร่แต่จริงๆซัมซุงใส่อะไรไว้เยอะมากนะข้างในแต่ในขณะเดียวกันคุณสามารถเอาเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอะไรเนี่ยมาแบ่งปันคนอื่นได้ง่ายมาก ตอนนี้นะดูว่า Android กับ iOS เนี่ยมันเร็วไม่ได้หนีกันมากแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่ได้มานั่งจับผิดมานั่งกดนับวัดกันทีละวิ คือใช้งานทั่วไปเนี่ยโอเค คือเร็วพอๆกันแล้วสำหรับระบบ Android ในปัจจุบันนะ แต่ก็ iOS ก็จะมีภาษีเหนือหน่อยในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรที่ใช้ไปนานมันก็ยังมีความแบบ smooth มากกว่า Android อยู่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ถามว่า Android ค้างเหมือนเมื่อก่อนไหมก็ไม่ใช่อีก iOS ล่ะ มันจะเสถียรจนไม่มีบั๊กเลยไหม อันนี้ก็ไม่ใช่อีก คนใช้ iPhone ก็รู้ใช่ไหมคะ เพราะนดุดเนี่ยอยู่ใกล้ๆ คนใช้ iPhone เยอะมาก ทุกคนก็รู้ว่า iOS อัปเดตมา หนึ่ง ครั้งไม่ได้เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เลยมองว่าตรงเนี้ยความเสถียรนดุดให้ภาษีเท่ากัน <laughs> พอๆกันแหละเนาะ แต่ Android เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งว่า เวลาเราใช้ Android เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้อย่างอิสระมากกว่า ก็คืออขอแค่คุณมีอย่างทีวีข้างหลังนะดุดเนี่ยตัว Samsung ใช่ไหมเป็นทีวีเหมือนกันเนี่ยเราก็หยิบอะไรมาใส่ก็ได้นะที่เป็น Android ต่อได้หมดเลยนะทุกอย่าง หรือว่าจริงจริง iPhone ก็ต่อเข้าข้างหลังได้นะ แต่แค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าเอางี้ดีกว่า สมมุติเราจะส่งบลูทูธเนี่ยเราก็ส่งได้ทุกทุกอันหมด แล้วล่าสุดเนี่ย Android นะคะก็มีฟีเจอร์ใหม่ชื่อว่า Nearby Device หรือว่าการแชร์ใกล้เคียง ซึ่งเป็นการส่งไฟล์ผ่าน Wi-Fi Direct มองมองแล้วก็คอนเซปต์ของ Wi-Fi Direct นั่นแหละคุณผู้ชม ทาง iPhone ก็จะมีตัวของ AirDrop ที่รวดเร็วมาก อันนี้ต้องยอมรับนะคะว่า AirDrop เนี่ยมันเร็วจริงๆ ใครที่เคยใช้เนี่ยรับรองว่ารักมันทุกคนนดุดก็เคยใช้มาก็ต้องยอมรับว่า เออ มันเร็วจริงๆสำหรับตัวของ AirDrop แต่ในขณะเดียวกัน Android มีตัวของ Nearby Device มาอาจจะไม่แรงเท่า AirDrop แต่เป็นอิสระมากกว่า คุณจะส่งไฟล์จาก Samsung ไปแบรนด์ A แบรนด์ B แบรนด์ C แบรนด์ D แบรนด์ E แบรนด์ F ได้หมดไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกใดๆทั้งสิ้นนั่นดูว่า Android ก็ยังปรับแต่งได้อีกเยอะนะคะ แล้วก็มีอิสระในการตกแต่งบ้านของตัวเองมากมาย iOS เป็นบ้านที่สวยงามนะคะ แต่ว่าเขาปิดคุณไว้หมดเลย ซึ่งบางคนก็อาจจะมีความสุขในการอยู่บ้านที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมในบ้านสวยงามก็ได้ หรือบางคนอาจจะอยากออกไปค้นหาบางอย่างที่ดูน่าตื่นเต้นข้างนอกบ้าน ตรงนี้ Android ก็ทำได้ ความสุขของแต่ละคนไม่เท่ากัน ลองเลือกดูคุณผู้ชมว่าคุณชอบ Android หรือว่า iOS มากกว่ากัน ส่วนเรื่อง privacy แล้วก็ security นะคะความเป็นส่วนตัวหรือความปลอดภัย อันนี้เนี่ยก็เราทำคลิปมาบ่อยแล้ว ก็อยู่ที่ใจคุณแล้วนะคะว่าคุณจะเชื่ออะไรมากกว่ากัน โอเค อ่ะ คราวนี้เราพูดถึงตัวของฟีเจอร์ที่เรียกว่าเอามาตัดตัดเฉือนๆเลยแล้วกัน เอาแบบว่ามีอันเนี้ย อันนี้ไม่มี อันนี้มี อ่ะ มามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง Samsung เอส ยี่สิบ Fan Edition หรือ เอฟ อี มีอะไรที่คุณจะต้องสนใจมันนะ อย่างแรกเลยก็คือความยืดหยุ่นเข้ากันได้กับทุกอุปกรณ์อย่างง่ายดายอันนี้คืออันนี้ส่งของ Android อยู่แล้ว อันนี้ชอบไหม ซื้อไหมไอเดียนี้ซื้อไหมไอเดียนี้ไม่ซื้อไปไอเดียต่อไปนะ อย่างที่สองเลยคือ DeX Mode หรือโหมดที่ต่อโทรศัพท์ของเราให้กลายไปเป็นจอคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งอัน แล้วแยกกันอย่างอิสระ คือต่อขึ้นจอปุ๊บ มือถือก็ยังใช้งานได้อยู่ หรือจะเป็น Wireless DeX คือไอโหมดเมื่อกี้แหละ แต่ว่าต่อแบบไร้สายได้ อันนี้ทำให้คุณซื้อไหมนดุดซื้อนะ เพราะว่าจุดนี้สำคัญมากต่อคน present งาน แต่ว่าเราไม่โน้มน้าวกันมากขนาดนั้นนะ ไปดูกันต่อว่าฟีเจอร์ต่อไปจะให้คุณซื้อ เอส ยี่สิบ Fan Edition หรือเปล่า ไป จริงๆ อันนี้จะเรียกฟีเจอร์ก็ไม่ถูก เรียกว่าเป็นฮาร์ดแวร์ก็แล้วกันนะคะ รุ่นนี้ใช้พอร์ต Type C อืม Type C เนี่ยจะทำให้จูงใจคุณในการซื้อมากกว่าหรือเปล่า เพราะว่า Type C เนี่ยสามารถที่จะหาสายได้ง่ายกว่า เสียบนั่นเสียบนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ง่ายกว่าไปหา Lightning ซึ่งมี iPhone ใช้อยู่คนเดียว Type C กับ Lightning มันดุดไม่แน่ใจว่าหาอะไรง่ายกว่ากันนะ แต่นดุดว่า Type C น่าจะหาง่ายกว่านะ อันนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า เพราะตอนนี้หลาย ๆ แบรนด์ในในโลกนะที่เป็นทางฝั่ง Android เขาก็เปลี่ยนมาใช้ Type C กันแทบหมดแล้ว ตั้งแต่รุ่น สามสี่ พันนี่ก็ทยอยเปลี่ยน Type C มาแทบทั้งหมดแล้ว ดังนั้นก็เลยมองว่า Type C อาจจะเป็นจุดสำคัญทำให้คุณเนี่ยซื้อ Samsung เอส ยี่สิบ เอฟ อี ก็ได้นะ ต่อมาแต่แดนอันนี้ก็ไม่ใช่ฟีเจอร์ค่ะ แต่เป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ iPhone โดนบดขยี้อยู่ตอนนี้ นั่นก็คือของแถมภายในกล่องนั่นเองคุณผู้ชม ทางด้าน Samsung เอส ยี่สิบ Fan Edition นั้น ติดฟิล์มกันรอยมาให้คุณนะจ๊ะ หัวชาร์จก็ให้ อันนี้ก็น่าจะเป็นแรงจูงใจได้ไหม ถ้าซื้อตามร้านมีโปรโมชั่นอีกเพียบเลยนะ ไม่ได้แถมแค่นี้อยู่แล้ว คราวนี้พูดถึง iPhone Feature บ้างนะคุณผู้ชมว่าเขามีอะไรบ้าง iPhone Feature สำหรับนดุดเนี่ยสิ่งที่จะเป็นตัวที่ฆ่าอีกฝั่งหนึ่งจริงๆ คือ iOS คุณผู้ชม คือไม่ได้บอกว่า Android ด้อยกว่า iOS แต่ iOS มันคนเดียวดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ iOS มันจบมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ใช่ไหม จบเลย iOS is iOS สอง อันนี้ก็ไม่ใช่ฟีเจอร์ แต่เป็นวัสดุที่ดุดมองว่าดูเหนือกว่าทางด้านของ Samsung อยู่พอสมควรทั้งการออกแบบนะคะ ความแข็งแรง material ต่างๆ ที่นำมาใช้เนี่ยมันดูหรูหราดูแข็งแรงกว่าทางด้านของ เอส ยี่สิบ Fan Edition อยู่เหมือนกันนะสำหรับการออกแบบ มาถึงฟีเจอร์ที่มีให้คล้ายกันนะคะ คือทั้ง สอง รุ่นเลยทั้ง iPhone แล้วก็ Samsung เนี่ยเขามีตัวของการทนน้ำทนฝุ่นเหมือนกันในระดับ ไอ พี rating หกสิบแปด แต่ว่าจะแตกต่างกันนิดนึงก็คือว่าทางหน้าของ Samsung เนี่ยจะกันน้ำได้ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร แต่ทางหน้าของ iPhone เนี่ยกันน้ำได้ที่ หก เมตร ซึ่ง หก เมตรเนี่ยคือ หกร้อย เซน คุณผู้ชมไม่มีทางสูงถึง หกร้อย เซนอยู่แล้วนั้นบอกได้เลยว่าถ้าจากเล่นน้ำเล่นแบบสระว่ายน้ำแล้วตกลงไปใต้พื้นนะตู้มอย่างเงี้ย iPhone น่าจะรอดอยู่ อน่าจะรอดอยู่ แต่ว่าถึงกระนั้นแล้วก็ทนได้แค่ สามสิบ นาทีเท่ากันนะคะทั้งสองฝั่งเลยเนาะส่วนที่มีเหมือนกันอีกก็คือ Wi-Fi หก ก็มีเหมือนกันนะคะทั้งคู่แล้วก็ลำโพงของทั้งสองยี่ห้อก็เป็นลำโพงคู่ทั้งคู่เหมือนกันอืมแต่ว่า Samsung จะจูนเสียงโดย เอ เค จี นะเอาล่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างมาถึงตรงนี้แล้ว คุณผู้ชมนั้นอยากจะเลือกตัวไหนมาไว้ในมือคุณผู้ชมระหว่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ FE Fan Edition รุ่น ห้าจี เหมือนกันนะคะหรือจะเป็น iPhone รุ่นใหม่ iPhone 12 มีมินิด้วยนะคะมินิในต่างกันอย่างเดียวคือจอเล็กที่เหลือทำได้เหมือนกันหมดเหมือนกัน อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแหละนะดูคิดว่าเราก็รีวิวได้ตรงไปตรงมาพอสมควรเหมือนกัน อาจจะยาวหน่อยแต่ถ้านั่งฟังเพลินๆไปก็น่าจะคิดคิดตามกันไปแล้วนะดูคิดว่าน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ข้อมูลนะคะไปตัดสินใจเพิ่มเติมแล้วกันว่าอยากซื้ออะไรมากกว่ากันสำหรับวันนี้รายการของนดูต้องลำลาไปแล้วนะคะยังไงถ้าเกิดมีประเด็นอะไรร้อนๆอีกจะมาพูดคุยกันอีกและนี่คือรายการมิตรสหาย ไอที เจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย